วันนี้เราก็จะมาปีนผากัน น้องมินเคยปีนผาไหมคะ
อุ้ยครั้งแรกเลยค่ะ
ใส่อะไรคนนี้ต้องจับตลอดเลยนะ ต้องมีคนจับ
ต้องแตะเนื้อต้องตัวตลอด
แต่กระดิ่งเลย
มีกระดิ่งด้วยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
นี่เหรอ
ลงช้าๆนั่นแหละโลด
เออ เออ
เยี่ยม
ขึ้นไม่เท่าไหร่นะ
ลงสวย สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนในรายการ
ฟิตค่ะ ลิสาค่ะ
มีนค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันค่ะ
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนคะลิสา
วันนี้เราก็อยู่กันที่ BigGym Bangkok สาขาทาวน์อินทาวน์นั่นเองค่ะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เราก็จะมาปีนผากัน น้องมินเคยปีนผาไหมคะ
อุ้ยครั้งแรกเลยค่ะแล้วลิสาล่ะคะเคยปีนผาเทียมมาก่อนไหม
โอ้โห เราก็มีปีนผาเทียมกันมาบ้างโหน้องมินเป็นครั้งแรกแต่ไม่เป็นไรที่นี่เขามีครูคอยสอนและคอยไกด์นะคะ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าไหม
ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นบนกันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คนที่จะมาให้ความรู้เรานั้นก็คือ Assistant Manager ของที่นี่นั่นเอง เชิญคุณครูเจเจเลยค่
เชิญเลยค่ะ
ค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูเจเจคะมินกับริสาเนี่ยอยากรู้ว่าประโยชน์ของการปีนผานี่มันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วปีนผานะคะจะเสริมสร้างในส่วนของความแข็งแรงทางร่างกายเลยเริ่มจากมือเรา forearm ไหล่หลังหรือแม้กระทั่งหน้าท้องและก้นอีกทั้งการปีนผาเป็นการ challenge ตัวเราเองด้วยว่าสามารถก้าวผ่านความท้าทายในเรื่องของความสูงได้มากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ
โหเรียกได้ว่าได้ทุกส่วนของร่างกายเล่ย
ใช แล้วได้ challenge ตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ต้อง
วิงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าที่ปีนผามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะไปกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
และนี่ก็จะเป็นโซนปีนผาของ Big Gym ของเรานะคะ
โอ้
มีทั้งหมด 4 ลายด้วยกันนะคะถ้าสมมติ basic พื้นฐานสำหรับคนที่ยังไม่เคยปีนผานะคะเราสามารถเล่นแบบ mix ทั้งจับแล้วก็เท้าสามารถจะหยิบอันไหนก็ได้จะเกี่ยวอันไหนก็ได้หรือจะปีนขึ้น step อันไหนก็ได้ถ้าสมมติเราจะเริ่มแบบ challenge ยากนิดนึงเราก็จะเล่นเป็นสี
อืม
อาจจะเป็น mix 2สีหรือว่าถ้าสมมุติเราเก่งขึ้นมาละเราจะเล่นเป็นสีเดียว advance ขึ้นไปอีกก็คือการจับเวลา
อ่า
เรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ตัวไหนดีคะครูขา
เริ่มจากเชือกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ staff หรือในส่วนของคนที่คอย support เรานะคะ ก็จะมีตัวล็อกให้อีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเกี่ยวแล้วก็ค่อยๆสามารถไต่ขึ้นไปได้ค่ะ
เอาไว้ safety ใช่ไหมคะ
ถูกต้องสำคัญเลยของเราก็จะมีรองเท้าที่ใช้สำหรับปีนผาโดยเฉพาะ
อ๋อเราไม่สามารถใส่รองเท้าทั่วไปได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเวลาเรา step up ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ส่งผลต่อการยึดเกาะด้วย เช่นเดียวกัน แล้วก็สำคัญเลย ถ้าสมมติเล็บยาวค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึง ก็จะแนะนำให้ลูกค้าตัดเล็บให้เรียบร้อยก่อน ที่จะทดลองปีน เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการจับหรือเกี่ยวได้ แล้วก็ถ้าสมมติคนไหนที่มีปัญหาที่มีเหงื่อออกตามฝ่ามืออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีแป้งสำหรับปีนผาให้กับตัวลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ
ได้
อุปกรณ์เยอะมาก
ใช่สำหรับ safety นะคะ มือใหม่ไม่ต้องกลัวเลยมาเล่นได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของเครื่องแต่งกายพวกเราแต่งกายแบบนี้ถูกต้องไหม
ใช่ก็คือเป็นเสื้อผ้าก็คือพร้อมที่จะขยับได้ทุกๆมิติของการเอ็กซ์ไซส์ได้เลยค่ะ ก็สามารถใส่เข้ามาได้เลย
ได้รู้เกี่ยวกับอุปกรณ์กันไปแล้ว ตอนนี้พร้อมเล่นหรือยังลิสา
พร้อมแล้วพร้อมที่จะปีนขึ้นไปแตะจุดสูงสุดแล้วน้องมีน
จะถึงไหมเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าไหม
ได้เลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ พวกเราสองคนก็ใส่รองเท้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าแค่รองเท้ายังไม่พอใช่ไหมลิสาเรายังมีตัว
ใช่แล้ว
safety อีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ใส่อะไรคนนี้ต้องจับตลอดเลยนะ ต้องมีคนจับ
ต้องแตะเนื้อต้องตัวตลอด
พอใส่ safety แล้วรู้สึกแบบว่ากระชับแล้วก็เหมือนจะมีคนเวลาเราใส่ safety เราก็จะมีเชือกดึงใช่ไหมมันเหมือนมีคนพยุงเราตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน
แล้วตอนนี้เราก็ใส่อุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าแอบอยากรู้ว่าผาของเรานี่มันสูงกี่เมตรคะครู
โดยประมาณ 6 เมตรค่ะ
6 เมตร
ก็เสียวอยู่ดีนะคะทุกคน
แต่บอกก่อนเลยว่ามีนเนี่ยไม่เคยปีนมาก่อนเลย แต่ได้ข่าวว่าริสาเนี่ยเคยปีนมาแล้วใช่ไหม
ใช่ เป็นคนชอบปีนป่ายก็เลยไปปีนมาบ้าง
ชอบพื้นที่สูง อาจจะง่ายกว่า ถ้ายังไงเราไปเริ่มปีนกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ก่อนเริ่มเล่นนี่เราต้องทำการวอร์มร่างกายก่อนใช่ไหมคะครูเจ
ถูกต้องค่ะ ก็เริ่มจากกล้ามเนื้อมัดเล็กๆของเราก็คือมือของเรา forearm ไหล่หลังนะคะ รวมถึงข้อสะโพกของเราด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคทีนี้เริ่มจากเวลาที่เราเล่นนะคะเวลาที่เราจับหนึ่งอย่างแรกมันเขาจะมีด้ามจับของเขาอยู่เวลาที่เราขึ้นคือเปิดปลายเท้าของเราเปิดสะโพกแล้วค่อยๆดันตัวขึ้นส่งแรงขึ้นมาปึ้ง แต่ละฝั่ง แล้วก็ขึ้นส่งแรงขึ้นได้เลยค่ะ
อันนี้เราต้องใช้ทั้งกำลังแขนแล้วก็กำลังขาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป็นท่าที่เราเริ่มวอร์มเมื่อสักครู่นี้เลยจะเป็นประโยชน์ต่อการเริ่มปีนในช่วงนี้
มาลองเลยไหมคะครู
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะเราพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โอเค เริ่มกันเลยจ้ะ
เริ่มเลย
โอเคมือจับส่งแรงขึ้นมาเหยียบไปสีแดงก็ได้ค่ะลองสีดำก่อนก็ได้ เหยียบตรงนี้ไหวไหม ขยับตัวเข้ามา ได้อยู่
ได้อยู่แบบว่า
ได้อยู่คือได้ เหยียดขาขึ้นมา นั่นแหละแต่กระดิ่งเลย
มีกระดิ่งด้วยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
นี่เหรอ
หย่อนแล้วเอาเท้าวางสูงนิดนึง นั่นแหละแล้วค่อยยันลงช้าๆนั่นแหละโลด
เออ
เยี่ยม
ขึ้นไม่เท่าไหร่นะ
ลงสวย เอาจริงแอบยากนะนี่ถ้าไม่มีครูคอยไกด์ให้จับสีนู้นสีนี้ก็แอบแบบ สติหลุดเหมือนกันนะแต่ว่าสนุกดีค่ะ
โอเคนิสาจะเริ่มแบบ mix เลยไหมหรือว่าเราจะเล่นแบบ2สีไปเลยสำหรับคนที่มีประสบการณ์มาก่อน
เอาแบบ mix ก่อนก็ได้ค่ะ
ได้สัก2สีเนาะ
เดี๋ยวร่วง
เอา2สีเราก่อนเนาะ
ได้ครับ
โอเคเอาขอเป็นน้ำเงินกับดำไหวไหม
น้ำเงินดำ
น้ำเงินกับดำก่อน
จะพยายามค่ะ
อุ้ยเขาไปเร็วมากเลยอะทุกคน มันมาคนละงานเล่นคนละงานเลยทำไมมันชิลขนาดนี้
อ๋อ
ปีนได้ไวมากเลยนะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะลิสายากง่าย
ก็รู้สึกไม่ได้ปีนนานค่ะก็มีแอบไม่เมื่อยนิดนึง
แต่ว่าได้อยู่นะ
ใช่ได้อยู่นะคะ
เมื่อกี้เราฝึกกันไปเรียบร้อยแล้วทีนี้มาเอาจริงกันดีกว่า
ใช่แล้ว ป่ะงั้นเราไปปีนกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ได้ข่าวว่าวันนี้เรามี challenge ด้วยไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
challenge ของเราคืออะไรคะ
ก็คือจะให้สาวๆนะคะ challenge ในส่วนของเวลาแข่งกันนะคะใครไวกว่ากันคนนั้นเป็นผู้ชนะไปเลยจ้ะ
อืม อ๋อน้องมินว่าไงคะวันเนี้ย
ง่ายไปไหมคะเนี่ย
โอ้โห
อ่ะลองดู
อ่
ลองดูลอ
ลองดู
า
งด
ลองดูได้เริ่มที่ใครคนแรกดีคะ
อีกูนิด น้องมินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊
ได้ค่ะคนแรกก็จะได้วัดไปเลยว่าอาจจะชนะเลยไม่ต้องแข่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออโอเคเลิศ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 ปักแจ๋วปักแจ๋ว
ได้ <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ก็เมื่อกี้นะคะได้ไปวางแผนกับคุณเจเจมาแล้วนะคะระดับเราแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าจะได้กี่วินาทีนี่
เออเออเออถูกแล้วถูกแล้วแล้วแหละเออค่อยค่อยค่อย ขวาแดงไหมขวาเออใหม่แดงไหม โอ้ ค่อย อะไรที่เราบอกว่าให้ก้าวค่อยๆก้าวไม่เออ กดกระดิ่งค่ะกดกระดิ่งโอ๊ย
ไม่ถึง
ถึงแล้วทีนี้ก็ถึงแล้วแหละเออ เนี่ยมือติดแล้วนะมือติดแล้วนะแบบเป็นสไปเดอร์แมนอยู่แล้วเนี่ยไป
ใช่หรอนั่นน่ะเฮ้ยสาวคุยกันก่อนดิ
ไปครู เออไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
เฮ้ยขอคุยด้วยหน่อยดิทำไมไม่คุยกับเราเลยอะ
ยุ่ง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  ยุ่งว่ะยุ่งว่ะ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังทำลายสมาธิเพื่อนนะคะ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ถ้าแตะผิดสีนี่ก็ผิดกติกานะฟาวเลยนะ
<laughs> ต่อให้แล้วว่ายังจะเอาอีกเหรอ
ครึ่งชั่วโมงผ่านไป
โอ้โห
นานจังเลยอ่ะ
โอ้โหโอเคโอเค
ถึงแล้วโทรบอกเลยนะ
โอเคโอเควิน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 
เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะสองสาวก็ได้ challenge กันไปแล้วนะคะ
ต้องค่ะ
ก็มีอันดับแรกก็คือ 56
อ่
โอ้ยนานจัง
วินาที
า
เลยอ่ะ
โอ้ใคร
แล้วก็
ทำไมปีนานขนาดนั้นอ่ะ
นะ อาจจะแบบคำหาอะไรอยู่หรือเปล่าแรก
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ๆต่อไปอะไรนะคะต่อไปอะไรนะคะ
ต่อไปก็คืออีกคนนึงก็คือได้อยู่ที่ 39 วินาที
โอ้ Spider Girl
เก่งพูดเลยว่าเก่ง number one ที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ก็คือผลของผู้ชนะแล้วก็ทำเวลาได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือน้อง
โยนไปเลยค่ะ
ลิสาค่ะ
ก็ตั้งใจอ่อนให้เพื่อนนะคะก็ห่างกันไม่มากห่างกันไม่มากรับบทคนแพ้
เข้าใจเข้าใจแหละเข้าใจแหละ ขอบคุณ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณเจเจมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากๆค่ะ ยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก่อนไปคุณเจเจฝากสถานที่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เจเจก็ขอฝากนะคะ Big Gym Bangkok นะคะ ของเราตั้งอยู่โครงการ The Zone Town in Town นะคะลาดพร้าว94 สามารถเข้ามาได้ เส้นประดิษฐ์มนุธรรมสามารถเข้ามาได้ แล้วก็รามคำแหงก็สามารถเดินทางมาได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใครอยากมาทำกิจกรรมสนุกๆอย่างเช่นปีนผาหรือกิจกรรมอย่างอื่นก็มาได้ที่ Big Gym Bangkok ได้เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณครูเจเจมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
และอย่างที่บอกนะคะที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยใช่ไหมลิสา
ใช่แล้วเพราะในเทปหน้าเราก็ยังจะอยู่กันที่ Big Gym Bangkok นะคะ
แต่เราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรนั้นอย่าลืมติดตามพวกเราในรายการฟิตค่ะทางช่อง
ฟิตค่ะ
RUSH Stories
ผ่านกล่อง 3BB กิกะทีวีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียวค่ะ